สวัสดีค่ะ BB Honey Witch ยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เป็นคลิปสั้นๆให้เลือกกันนะคะ ให้เลือกแบบเล่นๆขำๆนะคะ มาดูกันนะคะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ มาอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณในปัจจุบันนะคะ มีตัวเลือกให้เลือกทั้งหมด 4 ตัวเลือกเช่นเคยนะคะ กองแรกจะเริ่มจากไพ่8ถ้วยนะคะ ใบนี้นะ เลือกกองที่ดึงดูดมากที่สุดนะคะ แล้วไปฟังคำทำนายกัน สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่ 1 คนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ไพ่8ถ้วยนะคะ อันนี้นะ มา เรามาดูกันนะคะว่า ปัจจุบันนี้เนี่ย เขารู้สึกอย่างไรกับคุณชาวกลุ่มที่ 1 เขารู้สึกยังไงกับคุณ 7ถ้วย 9 ดาบ 1 ไม้ 2 ถ้วย โอ้ ค่อนข้างชัดนะคะว่า ถามว่าเขารู้สึกไงกับคุณ 2 ถ้วยขึ้นมาขนาดนี้ รักคุณค่ะ ถามว่าเขารู้สึกยังไง เอาปัจจุบันนี้ก็คือเขารักคุณนะ รักคุณ ชอบคุณ คิดถึงคุณตลอดเวลา มีคุณอยู่ในหัวตลอดเวลา แล้วก็ ตอนนี้เขาน่าจะรู้สึก ลังเลสงสัยว่าตอนนี้คุณยังรักเขาเหมือนเดิมไหม เขากำลังสงสัยว่าคุณรู้สึกกับเขาแบบเดิมหรือเปล่า ยังโอเคกับเขาหรือเปล่า รู้สึกแย่กับเขาหรือเปล่า หรือพฤติกรรมของเขาที่เขามีต่อคุณ หรือหน้าที่การงานของเขา โปรไฟล์เขา คุณมองว่ามันโอเคหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ เหมือนคนที่ค่อนข้างกลัวนะคะ ค่อนข้างกลัวนะคะ บางคนเนี่ยเขา อยากเจอคุณนะ อยากเจอ อยากติดต่อ อยากทักทายนะคะ อยากกลับมาพูดคุยนะ เราว่าตอนนี้เขากำลังสับสนอยู่นะคะว่า เอ๊ะ คุณรักเขาไหม คุณรู้สึกโอเคกับเขาไหม รักเขามากแค่ไหน ชอบเขาบ้างหรือเปล่านะคะ แต่โดยภาพรวมแล้วโดยสรุปสุดท้ายเนี่ยคือตัวเขาก็ยังรักคุณอยู่นะ รักคุณชอบคุณ อยากเจอ อยากติดต่อ อยากพูดคุย คิดถึงอยู่ตลอดเวลานะคะ จากที่เห็นตรงนี้บางคนนะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ อยู่ในช่วงที่ช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้พูดคุยกันก็ได้นะคะ หรือกำลังมีประเด็นอะไรกันบางอย่างอยู่นะคะ ถ้ามีประเด็นกันสำหรับกลุ่มนี้นะก็มีโอกาสที่เขาจะ เหมือนเป็นฟีลว่ารู้สึกอยากคืนดีอะ อยากให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาเป็นเหมือนเดิม อยากคืนดีแล้ว อยากเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาค่อนข้างที่จะมีคุณอยู่ในความคิดตลอดนะ คิดกังวลเรื่องคุณตลอดสำหรับชาวกลุ่มที่1นะคะ โอเค สำหรับชาวกลุ่มที่1ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปต่อกับชาวกลุ่มที่2กันค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่2คนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ไพ่ The Fool อันนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า ปัจจุบันนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ชาวกลุ่มที่2 The Star Hermit Queen ดาบ Tower โอ้ กลุ่มนี้มีปัญหากันแน่ๆเลย บางคนเป็นความสัมพันธ์ที่จบกันไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ความสัมพันธ์นี้พังกันไปแล้วเรียบร้อย มีการเดินออกมาจากกันแล้วเรียบร้อยนะคะ ปัจจุบันนี้เป็นสถานการณ์ที่เหมือนจะค่อนข้างเย็นชา ไม่แสดงออก ไม่พูดคุย ไม่สื่อสารนะคะ บางคนเนี่ยในความสัมพันธ์นี้ คุณจะรู้สึกได้เลยว่า คุณจะรู้สึกชัดๆเลยว่าคุณเป็นฝ่ายที่ต้องพยายามชวนเขาคุยตลอดๆนะคะ สำหรับคนที่มีประเด็นปัญหากันถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวนะขอขยายอีกสักใบ เราว่าเขายังลืมคุณไม่ได้นะในส่วนของคนที่เลิกรากันไปแล้ว จบกันไปแล้วนะคะ แต่ถามว่า เขาอยากกลับมาไหมเราว่าในกรณีของคนที่จบกันไปแล้วเลิกกันไปแล้วอะเราว่าเขาอะยังรู้สึกคิดถึงคุณอยู่ ยังคิดถึงยังอยากกลับมา ยังไม่สามารถ move on จากความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยบางคนตัวคุณกำลังพยายาม move on จากความสัมพันธ์นี้อยู่ ตัวเขาก็เช่นกัน ตัวเขาเนี่ย เราว่าตัวคุณอะพยายาม move on แต่ตัวเขาอะไม่ได้พยายาม move on คือเขาแค่พยายามเงียบๆอยู่ในพื้นที่ตัวเองเฉยๆไม่ได้แสดงออกอะไรนะคะ ยังอยากกลับมาแต่ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันน่าจะพังไม่มีชิ้นดีแล้วน่าจะกลับมาสานต่อมาทำอะไรไม่ได้แล้ว น่าจะเคลียร์ปัญหาไม่ลงตัวแล้วนะคะ อาจจะด้วยคำพูดการกระทำของคุณที่คุณได้พูดกับเขาไปอะไรเงี้ยบางคนคุณเคยพูดอะไรสักอย่างกับเขาไปอ่ะก่อนที่ความสัมพันธ์นี้มันจะจบนะคะ บางคนคุณด่าเขาแรงมากก่อนที่จะจบกันอะไรเงี้ยหรือคุณมีคำพูดอะไรสักอย่างที่แบบ ที่ค่อนข้างชัดเจนนะว่า เฮ้ยเลิกแล้วเลิกเลย อะไรประมาณนั้นนะคะ ในส่วนของคนที่เป็นคนคุยนะคะ ส่วนของคนที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์กันเนี่ยเราว่าถ้าเกิดคุณกำลังเจอสภาวะที่ตัวเขาค่อนข้างที่จะมีกำแพงกับคุณ นิ่งเงียบใส่คุณไม่ค่อยอยากคุยกับคุณ คุณต้องเป็นฝ่ายที่พยายามคุยกับเขาก่อนนะคะ คุณเช็คดูดีๆนะว่าเขาลืมคนเก่าได้หรือเปล่า นะ เช็คดูดีๆเพราะว่าเขายังไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณ ในส่วนของคนแอบชอบแล้วก็คนคุยนะคะ มันจะโดดเด่นไปทางด้านเรื่องของคนที่มีประเด็นกัน มีปัญหากันอยู่ตอนนี้นะคะ แต่คนที่ยังคุยกันปกติอะไรอย่างเงี้ย หรือ แอบชอบอะไรเงี้ยเราว่าเขายังไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะ โอเค เดี๋ยวไปต่อกับชาวกลุ่ม 3 กันค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่ 3 คนที่เลือกไพ่ The Devil นะคะ การ์ด Devil นะ มา เข้าหัวข้อกันถามว่าปัจจุบันเขารู้สึกยังไงกับคุณคะชาวกลุ่มที่ 3 Emperor The Moon Lover นะคะ บางคนความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่โอเค บางคนอาจจะ ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะมีบางคนที่คุณอาจจะไม่โสด หรือเขาอาจจะไม่โสดนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ขยายอีกสักใบ ใช่ มันมีคนไม่โสด นะ บางคนนะ เอาในกรณีของคนที่ เป็นคนรักกันก่อนนะคะ เป็นคนรักกันนะ ในส่วนของคนที่ยังเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคนรักกัน คบหากันอยู่ ถามว่าคนรักของคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณ โอเค เขายังมองว่าคุณเป็นบุคคลที่ สามารถที่จะ ยังอยู่ด้วยกันได้นะคะ คือเขามองว่าเขาก็ยังอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้แหละ เขาก็รักคุณแหละ เขามองว่าคุณเป็น partner เขามองว่าคุณเป็นหุ้นส่วนในชีวิตของเขา บางคนคุณกับเขาเนี่ยมีผลประโยชน์กันทางด้านบางสิ่งบางอย่าง อาจจะทำธุรกิจร่วมกัน เปิดร้านร่วมกัน ทำมาหากินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนน่ะเขาอยากมีลูกกับคุณหรือเปล่าในส่วนของคนที่ คนมีคู่อ่ะ คนที่มีแฟนแล้วเขาอยากมีลูกกับคุณ อยาก ทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน ครบ ครบก็คือ อยากมีลูกอ่ะ มันจะได้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์สักทีอะไรประมาณนี้ในส่วนของคนมีคู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ เราว่าส่วนใหญ่กลุ่มนี้เนี่ย ถ้าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ยโอเค ถ้าคนที่คุณคุยอ่ะ คุณเช็คแล้วเขาไม่ได้มีเมีย เขาไม่ได้มีใครเลย นะคะ จริงๆเขาก็มองว่าคุณน่ะน่าจะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นคนรักกับเขาได้ ถ้าคุณมั่นใจว่าเขาโสดนะคะ ส่วนคนที่ดิวอยู่กับคนที่เขาไม่โสด คุณหรือเขาไม่โสดอะไรเงี้ย เราว่าเขาก็รู้สึกรัก รู้สึกดีกับคุณแหละ รู้สึกรัก รู้สึกดีกับคุณนะ อยากมาจริงจังด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่เราว่านะ เขายังค่อนข้างให้ความสำคัญกับคนรักของเขาอยู่นะคะ เขาไม่สามารถตัดคนของเขาได้นะ จากที่เห็นแต่ถามว่ารู้สึกดีกับคุณไหม สนใจคุณไหม รักคุณไหม ก็มองคุณอยู่ สนใจคุณอยู่ ยังรักคุณอยู่อะไรเงี้ย รู้สึกสนใจ รู้สึกชอบแล้วกันอะ จากที่เห็นตรงนี้นะคะ ประมาณนี้ในส่วนของชาวกลุ่มที่3นะคะ เดี๋ยวไปต่อกับชาวกลุ่มที่4กันค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวกลุ่มที่4 คนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ ไพ่ Ten of Pentacles เนาะ การ์ดไพ่10เหรียญนะ มา ขอดูหน่อยค่ะว่าคนที่คุณนึกถึง คนที่คุณมาถามถึงเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับคุณ 5ถ้วย The Star King of Wands King of Swords โอ้ กลุ่มนี้ถ้าเกิดเป็นคนคุยเก่า คนคุยเก่า แฟนเก่านะ ไหนดูอีกหนึ่งใบสิ เราว่าคนเนี้ย บางคนน่าจะเป็นคนคุยเก่า อะไรเงี้ยเป็นคนเก่าๆในชีวิตกันนะ จากที่เห็นหน้าไพ่นะคะ ถ้าคุณมาถามถึงใครสักคนหนึ่งที่ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์อะไรกับคุณแล้วนะคะ เราว่าปัจจุบันนี้ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะ คือเขาก็ move on จากคุณได้ระดับหนึ่งแล้วนะ ช่วงนี้ชีวิตเขาค่อนข้างวุ่นวาย เขาน่าจะค่อนข้างโฟกัสตัวเองจากที่เห็นหน้าไพ่นะคะ เขาน่าจะค่อนข้างวุ่นวายในส่วนของเรื่องการงานชีวิตส่วนตัวของเขารวมถึงเรื่องการเงินด้วยนะคะ ช่วงนี้การเงินเขาไม่ดีมีเรื่องที่จะต้องหมุนเงินนะคะ การเงินไม่ค่อยคล่องมือสักเท่าไหร่ ช่วงนี้เขาก็เลยไม่ได้มาโฟกัสกับความสัมพันธ์นี้มากนะคะสำหรับคนที่เป็นคนคุยเก่าแฟนเก่าสำหรับกลุ่มนี้นะคะเขา move on จากคุณแล้วนะคะ หรือตอนนี้เขาอยู่ในช่วงที่โอเค move on ได้สักประมาณ 60-70% อะไรเงี้ย แล้วก็บวกกับว่าช่วงนี้มีปัญหาชีวิตอยู่นะคะ ก็เลยไม่ค่อยที่จะโฟกัสมาที่คุณมากสักเท่าไหร่นะ บางคนถ้าเกิดเคยมีประเด็นปัญหากันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาก็พยายามปล่อยผ่านเรื่องที่มันแล้วๆมานะ แต่ถามว่าเขาชอบขี้หน้าคุณไหมบางคนก็อาจจะไม่อะไรประมาณเนี้ยนะคะสำหรับคนที่เป็นคนคุยกันนะ เป็นคนคุยกันอยู่ในความสัมพันธ์กันอะไรเงี้ย คุณน่าจะเห็นได้ถึงความเฉยชาความไม่ใส่ใจในบางครั้งบางทีนะคะ หรือเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าหาคุณสักเท่าไหร่นะคะ เราว่าในส่วนของความรู้สึกเนี่ยน่าจะ เขายังไม่ได้สนใจคุณมากนะ น่าจะยังไม่ได้สนใจคุณมากจากที่เห็นตรงนี้นะคะ เหมือนเขาให้ความสนใจใส่ใจกับเรื่องอื่นมากกว่า เป็นอันดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะคะสำหรับชาวกลุ่มที่ 4 นะ ถ้าชอบวิธีการอ่านไพ่ของเรานะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากอ่านอะไรเพิ่มเติมก็สามารถไปอ่านได้ที่เพจได้ที่ IG ของเรานะคะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ